ครับเลขานุการประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชไปประชุมตะวันออกกลางเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงผู้นำคนใหม่ของนานาประเทศในโลกเช้าขึ้นมา ก็จะรายงานให้กับประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชทราบ ก็จะโทรไปยังหน้าห้องให้โอนสายเข้าไปยังทำเนียบขาวแล้วก็ คุยกันนะครับ หน้าห้องก็จะถามประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชว่า Good morning, Mr. President. Condoleezza Rice here need to meet you. ก็ถามว่า คอนเดเลซ่าต้องการจะพูดกับคุณนั่นเองนะครับประธานาธิบดีก็ตอบว่า send her in แต่พูดว่า send her in ก็คือโอนสายเข้ามา คอนเดเลซ่าก็ทักตามมารยาท Good morning, Mr. President ประธานาธิบดีก็ไม่รอช้าก็สวนเข้าไป Good morning, Condoleezza. What's up? What's happening? ว่าเป็นไงมั่งการประชุมคอนเดเลซ่าก็พูดต่อไปว่า Mr. President, I have to report here about the new leader of China. ประธานาธิบดีก็บอกว่า That I want to know who is the new leader of China นะครับ นั่นก็คือ คอนเดเลซ่าบอกว่าท่านผมฉันต้องการรายงานว่าผู้นำคนใหม่ของจีนนั้นคือใคร แล้วก็ประธานาธิบดีนั้นแหละฉันกำลังต้องการอยากจะรู้พอดี คอนเดเลซ่าจะพูดต่อไปว่า Who is the new leader of China? ประธานาธิบดีก็ตอบว่า That I want to know who is the new leader of China. คอนเดเลซ่าก็พูดต่อไปคำเดิมว่า Who is the new leader of China? คนประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยูก็ยังพูดต่อ That I want to know who the new leader of China. ก็ยังพูดคำเดิม Who is the new leader of China? ดังนั้นประธานาธิบดีก็เริ่มรำคาญเล็กๆก็ That's what I want to know who is the new leader of China. คอนเดเลซ่าก็พูดต่อไปว่า That's what I telling you who is the new leader of China. นั่นก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่พูดสั้นเกินไปก็เข้าใจกันผิด สองประโยคที่มีความหมายต่างกันนั้นก็คือ who ของประธานาธิบดีนั้น แปลว่าใครคือผู้นำคนใหม่ของจีน ส่วน who ของคอนโดเลซ่านั้น หมายถึงฮูชินเถาเป็นผู้นำคนใหม่ของจีน แล้วก็จะพูดเป็นประโยคบอกเล่าว่าฮูคือผู้นำฮูชินเถาคือผู้นำคนใหม่ของจีน แต่ไม่เอ่ยนามสกุล จึงเข้าใจผิดว่าคือใคร